สวัสดีครับ ไปกันมาที่คลิปนี้พาทุกท่านมายังวัดกระซ้ายที่อยุธยาครับ มันเป็นวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องราวความเฮี้ยนอาถรรพ์ต่างๆนะครับ ขึ้นชื่อว่าเฮี้ยนที่สุดวัดหนึ่งในประเทศไทยเลยครับ เบื้องหน้านี้คือเจดีย์ประธานของวัดกระซ้าย อันเป็นเจดีย์ฐานแปดเหลี่ยมบ่งบอกว่าเป็นเจดีย์สมัยอยุธยาตอนต้น วัดกระซ้ายเดิมชื่อว่าวัดเจ้าชาย ต่อมาถูกเรียกเพี้ยนเป็นวัดกระซ้าย วัดกระชาย และเป็นวัดกระซ้ายในที่สุด เป็นหนึ่งในวัดที่มีเรื่องราวของตำนาน การขุดสมบัติต่างๆ เช่นเดียวกับวัดอื่นๆในอยุธยา ก็หลายๆคนว่า ตามโบราณสถานต่างๆ ตามกรุเจดีย์ต่างๆนั้น จะมีสมบัติต่างๆซ่อนอยู่ โดยเฉพาะที่อยุธยาแห่งนี้ และในสมบัติต่างๆนั้น มักจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ คอยปกปักรักษาอยู่ เช่นเดียวกันกับวัดกาซ้ายแห่งนี้ ผู้ขุดสมบัติต่างๆ ผู้มาขุดหาสมบัติต่างๆ ล้วนแล้วแต่เจอเรื่องราวอาถรรพ์จนกระทั่งจบชีวิตกันลงหลายต่อหลายราย อย่างเช่นหนึ่งในตำนานนะครับ ที่โด่งดังของวัดกระซ้ายแห่งนี้นะครับ คือมีกลุ่มคนนะครับ ได้มาขุดหาสมบัตินะครับ ยามค่ำคืน อยู่ดีๆนะครับ ก็พบว่าน้ำเนี่ยมาจากไหนไม่รู้นะครับ ท่วมขึ้นมาถึง เกือบถึงยอดพระเจดีย์เลยนะครับ น้ำนี่ไม่ท่วมจริงนะครับ ก็เห็นไปเองนะครับ ต้องปีนขึ้นไปหนีอยู่บนยอดพระเจดีย์กันนะครับ แล้วมีบางเรื่องราวนะบอกว่าผู้ขุดสมบัตินี้นะครับ ได้ปีนขึ้นบนยอดเจดีย์นะครับ แล้วโดดลงมาถึงแก่ชีวิตครับ นอกจากนั้นแล้วยังมีเรื่องราวเล่าขานจากชาวบ้านนะครับว่า วันดีคืนดีนะครับ มีกับคนแต่งชุดขาวนะครับ เป็นคณะเลยนะครับ ยามค่ำคืนนะครับ เป็นขบวนเลยนะครับ เดินกันเข้ามานะครับ มานมัสการองค์พระธาตุเจดีย์ที่วัดกระซ้ายหรือวัดเจ้าชายแห่งนี้นะครับ หนึ่งในตำนานเรื่องเล่านะครับ ของวัดแห่งนี้ เรื่องราวที่โด่งดังที่สุดอีกเรื่องหนึ่งของวัดกระซ้ายนี่นะครับ คือเรื่องราวของการมีผู้มาผูกคอตายที่นี่นะครับ ถึง 12 ศพนะครับ นี่ครับที่บริเวณนี้นะครับ นี่ใต้ต้นไม้เหล่านี้นะครับ มีผู้ผูกคอตายถึง 12 ศพนะครับ เล่ากันว่าล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มาลองของ หรือไม่ก็เป็นผู้ที่มาขุดหาสมบัติเนี่ยนะครับลักลอบขุดสมบัติครับ แล้วก็ต้องมาจบชีวิตกัน ที่นี่นะครับ คือเนื่องจากขุดสมบัติไปแล้วเนี่ย บางรายที่รอดไปได้ก็ เหมือนกับว่า สติเลอะเลือนแล้วนะครับ แต่หลายรายเนี่ยไม่รอดนะครับ ต้องกลับมาใหม่ และมาผูกคอตายที่นี่ครับ รวมถึงผู้ที่มาลองของต่างๆนะครับ ล้วนแล้วแต่ จบอนาถนะครับ ลองของลองดีที่นี่ครับ เนี่ยต้นไม้ต่างๆที่ต้น เหล่านี้นะครับ หลายต้นตรงนี้เลยครับ12ศพนะครับ บางรายก็เล่ากันว่า ไปมีเซ็กกันที่นี่นะครับ ไม่รู้ว่าทำได้ยังไงนะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็เลยต้องสังเวยชีวิต มาผูกคอตายทั้งคู่เลยนะครับ2ศพเลยนะครับ นี่ครับ ล่าสุดนะครับ มีเรื่องราวเล่ากันว่า มีคนมาตะโกนครับ ที่นี่ว่าจะเผาที่นี่ให้ราบ จะเผาที่นี่ให้ราบ หลังจากนั้นไม่นานนะครับ อีก 2-3 วันนะครับ ก็มาผูกคอตายเป็นศพที่นี่เช่นเดียวกันครับ นี่ครับ ไม่ใช่ว่าต้นไหนบ้างนะครับ แต่บริเวณนี้แหละครับเนี่ย12ศพครับ ผูกคอตายที่นี่ ล้วนแล้วแต่ผู้ที่มาไม่มาดีนะครับ มาลบหลู่บ้าง มาขุดหาสมบัติบ้างนะครับ ก็ล้วนแล้วแต่ต้องเจออาถรรพ์ต่างๆ จนกระทั่ง ทิ้งชีวิตกันอยู่ที่นี่ครับ เจดีย์แห่งนี้นะครับ ได้มีการขุดพบ พระกรุนะครับ คือพระสิบชาตินะครับ อันมีพุทธคุณทางด้านอยู่ยงคงกระพันอยู่นะครับ นอกจากนี้มีการขุดพบสมบัติต่างๆมากมายนะครับ เริ่มที่ฐานเจดีย์เนี่ยนะครับ เป็นโพรงไปหมดแล้วนะครับ แต่กรมศิลป์เนี่ย ได้ บูรณะมาคือเป็นโพรงจากการขุดสมบัตินะครับ แต่ตอนนี้ถูกกรมศิลป์บูรณะไป เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับฐานถูกบูรณะไปแล้ว แต่ส่วนยอดนะครับยัง เดิมอยู่นะครับเนี่ย ยังยอดเดิมอยู่ พูดถึงเรื่องราวของกรุสมบัติต่างๆนะครับ ที่อยุธยานะครับ ที่ล้วนแล้วแต่มีเรื่องราวของอาถรรพ์นะครับ นอกจากวันนี้แล้วจะมีวัดราชบูรณะอีกที่หนึ่งนะครับ แต่วันนี้ก็ถือว่าที่สุดแล้วนะครับ ของอยุธยาครับที่ผีดุมาก National Geographic นะครับเขาเคยมาถ่ายทำสารคดีนะครับ เรื่องกรุสมบัติ กับอาถรรพ์ต่างๆ ที่อยุธยานะครับ เริ่มแล้วก็ บันทึกไว้ว่ากรุสมบัติ อยุธยาเนี่ยมีความเป็นอาถรรพ์ เป็นอันดับที่8ของโลกครับ ในสารคดีของ National Geographic นะครับ ก็มีวัดกระซ้ายแห่งนี้ รวมอยู่ด้วยครับ รวมอยู่ในเรื่องราวของอาถรรพ์กรุสมบัติของอยุธยาครับ ต่อไปจะพูดถึงประวัติของวัดนี้กันบ้างนะครับ วัดกระซ้ายนี่น่าจะสร้างสมัยอยุธยาตอนต้นนะครับ สังเกตจากศิลปะของการสร้างเจดีย์นะครับเป็นเจดีย์ฐานแปดเหลี่ยมนะครับ เนี่ยครับ และนอกจากนั้นแล้ว ยังมีปรากฏเรื่องราวของสมัยพระนารายณ์มหาราชครับว่า วัดแห่งนี้เป็นที่ฝังศพของพระศรีสินนะครับกบฏพระศรีสิงห์นะครับกบฏพระศรีสินครับ อันเป็นหลานของพระนารายณ์นะครับ ที่ก่อกบฏก็ก่อกบฏสมัยพระนารายณ์ครับถูกประหารชีวิตและมาฝังอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับแต่ไม่ทราบนะครับว่าฝังอยู่ตำแหน่งไหนของวัดนะครับ นั้นแล้วนะครับยังมีประวัติว่าสงครามปี 2310 นะครับที่เราเสียกรุงให้พม่าปี 2310 นะครับพม่าได้มาล้อมกรุงศรีอยุธยาเอาไว้นะครับ และได้ยึดวัดแห่งนี้นะครับเป็นหนึ่งในค่ายทหารนะครับของพม่านะครับที่ล้อมกรุงศรีอยุธยาอยู่ ร่วมกับค่ายอื่นๆนะครับ สังเกตจากกำแพงวัดนะครับ หนาเชียวนะครับ นี่ครับ อาจจะสร้างเพื่อป้องกันปืนใหญ่ หรือว่าอะไรเนี่ยครับที่ยิงมาก็เป็นได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องไปด้วยกัน Variety กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ